เราจะใช้หลักสมาธิเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการนำเสนอได้อย่างไรคะ
เริ่มต้นจากการฝึกหายใจครับ การหายใจเข้าออกลึกๆ ช้าๆ จะช่วยลดความกังวล และทำให้จิตใจสงบลงได้มาก ก่อนขึ้นนำเสนอสัก 2-3 นาที ลองฝึกหายใจสัก 5-10 ครั้งดูครับ
นั่นเป็นคำแนะนำที่ดีเลยค่ะ แล้วเรื่องการมีสติอยู่กับปัจจุบัน จะช่วยในการนำเสนอได้อย่างไรบ้างคะ
การมีสติจะช่วยให้คุณจดจ่ออยู่กับสิ่งที่กำลังทำอยู่จริง ๆ แทนที่จะปล่อยใจให้ฟุ้งซ่านไปกับความกลัว หรือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เมื่อคุณรู้สึกถึงความตื่นเต้น ให้ดึงความสนใจกลับมาที่เสียงของคุณ เนื้อหาที่กำลังพูดอยู่ หรือการปฏิสัมพันธ์กับผู้ฟังครับ
แล้วถ้าหากเกิดอาการสมองว่างเปล่ากลางคันขึ้นมาล่ะคะ เราจะใช้สมาธิช่วยดึงตัวเองกลับมาได้อย่างไรคะ
เมื่อเกิดอาการแบบนั้นให้หยุดพูดชั่วขณะครับ หายใจลึกๆ สักครั้ง ใช้สติรับรู้ถึงเท้าที่แตะพื้น หรือมือที่จับรีโมท และค่อยมองไปยังสไลด์ถัดไปหรือโน้ตของคุณอย่างใจเย็น มันจะช่วยให้คุณกลับเข้าสู่ปัจจุบัน และดึงเนื้อหาที่เตรียมไว้กลับมาได้ครับ
การหายใจและการมีสติน่าจะช่วยให้ความตื่นเต้นลดลงได้จริง ๆ ค่ะ แล้วเราจะใช้สมาธิเพื่อช่วยให้การพูดอย่างชัดเจน และมีเป้าหมายเป็นจริงได้อย่างไรบ้างคะ
สมาธิช่วยให้คุณควบคุมจังหวะการพูดได้ดีขึ้นครับ เมื่อจิตใจนิ่ง เราจะสามารถพูดได้ช้าลง ออกเสียงคำต่างๆ ได้ชัดเจนและเต็มคำมากขึ้น และที่สำคัญคือ จะทำให้คุณไม่หลงประเด็น สามารถส่งสารหลักๆ ของคุณได้อย่างตรงเป้าหมาย
ในการฝึกพูดให้มีพลังและน่าสนใจ เราควรฝึกฝนอะไรเป็นพิเศษคะ
ควรฝึกการใช้เสียงครับ ใช้สมาธิในการสังเกตว่าเสียงของคุณดังพอหรือไม่ มีโทนเสียงที่น่าสนใจหรือไม่ การควบคุมลมหายใจที่มาจากการทำสมาธิ จะช่วยให้คุณสามารถปรับระดับเสียง และเน้นคำสำคัญได้อย่างมีพลัง และเป็นธรรมชาติครับ
ถ้าผู้ฟังดูไม่สนใจหรือมีท่าทีเบื่อหน่าย เราจะใช้หลักสมาธิมาช่วยจัดการสถานการณ์นี้อย่างไรดีคะ
ใช้สติเพื่อรับรู้แต่ไม่ตัดสินครับ ให้ยอมรับว่าปฏิกิริยาของผู้ฟังเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก แล้วดึงสมาธิกลับมาที่การนำเสนอของคุณ โดยอาจปรับเปลี่ยนวิธีการนำเสนอเล็กน้อย เช่น ถามคำถาม หรือเล่าเรื่องสั้นๆ เพื่อดึงความสนใจกลับมา โดยที่ใจเรายังคงสงบ
ก่อนเริ่มนำเสนอ เรามีวิธีเตรียมความคิดให้เป็นสมาธิอย่างไรบ้างคะ เพื่อให้เกิดความรู้สึกมั่นใจก่อนก้าวขึ้นเวที
ให้ตั้งเจตนาครับ ก่อนเริ่มให้ทบทวนเป้าหมายสูงสุดของการนำเสนออย่างสั้นๆ เช่น ฉันจะแบ่งปันความรู้นี้ด้วยความชัดเจนและใจที่เปิดกว้าง การตั้งเจตนาที่ดีจะช่วยให้จิตใจจดจ่ออยู่กับเป้าหมายที่เป็นบวก และเพิ่มความมั่นใจจากภายในครับ
สำหรับมือใหม่ที่มักจะนำเสนอเร็วเกินไปจนพูดติดขัด การฝึกสมาธิจะช่วยได้จริงหรือไม่คะ
ช่วยได้แน่นอนครับ การฝึกสมาธิทำให้เรามีความตระหนักรู้ในร่างกายและจังหวะของเรามากขึ้น ก่อนนำเสนอให้กำหนดความตั้งใจว่าจะพูดด้วยความเร็วที่สม่ำเสมอ และเมื่อใดที่รู้สึกเร่งรีบ ให้ดึงสติกลับมาหายใจ แล้วพูดให้ช้าลงตามจังหวะที่ตั้งใจไว้ครับ
ถ้าอย่างนั้นสรุปหลักการทั้งหมดนี้ เราควรนำไปปรับใช้อย่างไรในการนำเสนอครั้งถัดไปคะ
โดยสรุปแล้ว คุณควรเริ่มต้นด้วยการฝึกหายใจ เพื่อสร้างความสงบก่อนเริ่ม จากนั้นฝึกการมีสติอยู่กับปัจจุบันตลอดการนำเสนอ เพื่อรับมือกับความตื่นเต้น สุดท้ายใช้สมาธิในการควบคุมการพูดอย่างชัดเจนและมีเป้าหมาย ทั้งในเรื่องจังหวะ โทนเสียง และการเน้นคำสำคัญ การฝึกฝน 3 หลักการนี้อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยสร้างความมั่นใจ และยกระดับการนำเสนอของคุณได้อย่างยั่งยืนครับ